สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวาปีปทุม ได้ดำเนินการตามนโยบาย และจุดเน้นสำนักงานกศน ตามบทบาทภารกิจดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนอำเภอวาปีปทุม ดำเนินการมอบสื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการ และหนังสือเรียนให้กับนักศึกษากศนทั้ง สาม ระดับ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์การภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสถิติผู้เข้าสอบดังนี้ ระดับประถมศึกษา ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามแปด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่สี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดหนึ่ง รวมระดับคิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสามหก การศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท เบิกจ่ายแล้วร้อยละหนึ่งร้อย สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ทำได้ หกร้อยสิบสอง คน ได้รับจัดสรรจำนวน หนึ่งร้อยสอง กลุ่ม ดำเนินการไปแล้ว สามสิบ กลุ่ม โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เบิกจ่ายแล้วร้อยละ หกสิบสามจุดห้าสาม ประกอบไปด้วยวิชาดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิชาการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม สอง วิชาการทำยาหม่องปราม หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง กลุ่ม สาม การทำกิฟต์แฟนซี หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง กลุ่ม สี่ การทำดอกไม้จากผ้าใยบัว หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สอง กลุ่ม ห้า การทำสบู่สมุนไพร หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สี่ กลุ่ม หก การทำน้ำหมักจากโปรตีนพืชหลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม เจ็ด การปลูกผักสวนครัวหลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน ห้า กลุ่ม แปด การทำหมวกจากผ้าขาวม้าหลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน แปดสิบ คน ทำได้ แปดสิบสี่ คน ได้รับจัดสรรจำนวน เจ็ด กลุ่ม ดำเนินการไปแล้วจำนวน เจ็ด กลุ่ม โดยได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เบิกจ่ายแล้วร้อยละ แปดสิบห้า ประกอบไปด้วยวิชาดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเพาะไม้พื้นถิ่น สร้างอาชีพสร้างรายได้หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง สอง การทอผ้าสบายหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง สาม การทอผ้าสบายลายขิดหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง สี่ การทอผ้าพื้นเมืองหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง ห้า การทอผ้าตีนไกวหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง หก การทอผ้าพื้นเมืองลายประยุกต์หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง เจ็ด การเพาะเห็ดนางฟ้านางรมหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชนจำนวน สิบห้า ตำบล สามสิบ แห่ง มีผู้เข้ารับบริการ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม สี่ร้อยสี่สิบแปด คน การพัฒนาการให้บริการด้วยระบบ ไอ ซี ที ในห้องสมุดประชาชนอำเภอวาปีปทุม มีการให้บริการยืมคืนทรัพยากรสารสนเทศจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยใช้ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ แอล อาร์ แอล เอส และมีบริการฟรี ไวไฟ สำหรับผู้มาใช้บริการห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารวาปีปทุม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชน พระอาจารย์ศรีมหาวิโล อำเภอวาปีปทุมจำนวน ยี่สิบ เรื่อง จำนวนผู้เข้าอ่าน สองร้อยสิบเจ็ด คนต่อเดือน ภารกิจงานอื่นๆ การมีส่วนร่วมกับสถานศึกษา ชุมชน และภาคีเครือข่าย หนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมต้อนรับคณะกรรมการ และจัดนิทรรศการในการพิจารณาคัดเลือกเข้ารับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายวิสุทธิ์อุ่นใจเป็นประธานกรรมการสถานศึกษา สาม วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอวาปีปทุม ร่วมกับเทศบาลตำบลวาปีปทุม องค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนา และองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่า จัดกิจกรรมวันเด็ก สี่ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์วันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาวาปีปทุม ร่วมกับสมาคมครูอำเภอวาปีปทุม ห้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมกิจกรรมวันครูอำเภอวาปีปทุม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคต หก วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรที่ หนึ่ง ความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์ และการใช้ Microsoft Office เจ็ด วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดอบรมโครงการพัฒนาบุคลากร และผู้เรียนด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยมีนายวิสุทธิ์อุ่นใจ ประธานกรรมการสถานศึกษาเป็นประธานในพิธีเปิด แปด วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมประชุมงานตามโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดเคลื่อนที่ เก้า วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอวาปีปทุม ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูปริยัติปัญญาธิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดใต้ดงใหญ่ สิบ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรกศนอำเภอวาปีปทุม เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยี หลักสูตรที่ สอง Google Account and Flip eBook สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สรุปการเบิกจ่ายงบประมาณณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับจัดสรร สองล้านสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท เบิกจ่าย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณค่ะ